โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค โอ เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับฟุตบอลอาจจะยังน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นี่ฟุตบอลลีกมาเต็มๆนะครับดังนั้นคลิปแรก สาม คู่มาจาก สาม ลีกนะครับไปเริ่มกันที่เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับบอลลีกอินโดนีเซียครับเซเมนปาดังทีมบวยจะเปิดบ้านเจอกับ พี เอส เอ็ม มากัซซา เซเมนปาดังมี ห้า แต้มจากการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดบุกเสมอเปอร์ซิบบันดุงมา หนึ่งหนึ่ง นะครับริกกี้อาเรียนยากาล่าปากาโมนะครับกองหน้าเป็นโมฮัมหมัดริดวานกองหน้าตัวหลักในขณะที่มากัซซาสิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเปอร์ซิกเคเดรี่มา หนึ่งหนึ่ง นะครับนีราทีฟอลดาสุเกะซากาอิตัวญี่ปุ่นนะครับเล่นกับติโตโอคอโลนะครับเจอล่าสุด สองพันสิบเก้า ก็บ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขามองมากัซซ่าบุกมาเป็นต่อแน่นะครับเซเมนปาดังเป็นทีมน้องใหม่แต่ดูแล้วเลื่อนชั้นขึ้นมารอบนี้ต้านยากนะครับแม้ว่ามาเยือนแต่มากัซซ่าดีกว่าเยอะครับจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูคู่นี้เชียร์มากัซซ่านะครับ ขยับไปที่เวลาสี่ทุ่มตรงไปดูบอลลีกาสองโรมาเนียครับอาร์เจสจะเปิดบ้านเจอกับวลุนทารี่อาร์เจสยี่สิบแต้มจากการชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สาม เกมล่าสุดบุกเสมออาฟูมาติ หนึ่งหนึ่ง นะครับมีเปติซอเปเตสคูการุติตัวบราซิลนะครับกองหน้าทาคายุกิเซโตะตัวญี่ปุ่นเจอกับวรุณทารียี่สิบสอง แต้มจากการชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สอง เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มกัมปูลุงมา สามศูนย์ นะครับจอชเมอร์ลอยอดัมเนเมกมาวินชีฟนะครับเป็นตัวรุกเจอกันล่าสุดปีที่แล้ววรุณทารีก็บุกชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองวรุณทารีอาจจะบุกมาได้เปรียบนิดๆนะครับแม้แต่ดูแล้วอาเจสฤดูกาลนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเล่นมา สิบสาม นัดแพ้แค่ สาม เกมเหนียวแน่นใช้ได้นะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอซื้อ สอง มุมวัดใจอาเจสเท่าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับไปที่บอลลีกของเบลารุสโซดิโนอันดับ สาม จะเปิดบ้านเจอกับดินาโมมินส์ทีมจ่าฝูงโซดิโนห้าสิบห้า แต้ม จากการชนะ สิบหก เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ เกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะอีสล็อก หนึ่งต่อศูนย์ นะครับอาริมาดอนชูคูรอฟคิเรลเปมูดรอฟนะครับกองหน้าเป็นอิลยาวาซิเลวิชเจอกับดินาโมมินหกสิบสาม แต้มจากการชนะ สิบเก้า เสมอ หก แพ้แค่เกมเดียวเกมล่าสุดบุกเสมอเนมานกรอตโนมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับปาเวลเซลโกดิมิทีปอสเตลอฟกองหน้าเป็นซีเวนอัลเฟรดหัวหอกไนจีเรียนะครับนัดแรกเจอกันเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านดินาโมมินส์คู่นี้ก่อนเกมคือใกล้เคียงนะครับคือตามหน้าเสือเนี่ยเขาอาจจะมองมินบุกมาเหลื่อมนิดๆได้ครับแม่แต่ดูแล้วคือโซลิโน่จริงจังมีลุ้นแชมป์เล็กๆคือต้องชนะเกมนี้แล้วต้องชนะที่เหลือแล้วก็ลุ้นให้ดินาโมมินเนี่ยแพ้ทุกนัดจากนี้ไปนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเริ่มจากคืนวันนี้ก่อนครับพี่เจตมองว่าฤดูกาลนี้ ยี่สิบเจ็ด นัดโซลิโน่ก็เหนียวแน่นแพ้แค่สี่เกมนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมวัดใจโซลิโน่เจ้าถิ่นปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็เบียดชนะเลยครับสรุป สาม คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่มากัสซ่าอาร์เจสและโซลิโน่ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย